สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสุบ้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ไปติดตามเพจด้วยนะคะ จะมาทำเมนู ผัดผัดมาม่าค่ะ ผัดมาม่า ไปชมกันเลยค่ะ ก็ทำน้ำเดือดๆก่อนนะคะ แล้วก็ทำน้ำเดือดๆก่อน แล้วก็ไข่เอามาม่าลง มาม่าลงแล้ว มาม่าลงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้มันเดือดๆให้มันเดือดๆก่อนนะคะ ผัดมาม่าใส่ไข่ค่ะ ให้มันเดือดๆก่อนนะคะ แล้วก็พลิกให้มันเป็นเส้นๆเลย พลิกให้มันเป็นเส้นๆ มาม่าจนวันมาม่าเป็นเส้นก่อน ค่อยเอาไข่ใส่แล้วก็ผักด้วย ไปชมเลย แล้วก็ให้มาม่าเป็นเส้นก่อน ผัดมาม่า ให้มาม่าเป็นเส้นก่อนนะคะ ผัดมาม่าใส่ไข่ค่ะ น่ากินมาก เครื่องปรุงมีจากปรุงใส่ไข่แล้วนะคะ เราจะผัดมาม่าใส่ไข่นะคะ พอมาม่าเป็นเส้นร้อนๆก่อน ให้ร้อนๆก่อน แล้วก็เทไข่กับผักใส่นะคะ เครื่องปรุงก็ใส่นี่แล้วค่ะ สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ กดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมค่ะ